อาอิ๋งช่อง Youtube สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวนะคะ การแพ็คสบู่แชมพูสมุนไพรของช่องอิง Youtube นะคะ ได้เครื่องซีลตัวใหม่ค่ะ ตัวใหญ่กว่าเดิมนะคะ ราคาก็สูงกว่าเดิมค่ะ เอามาแพ็คข้าวนะคะ ก็เลยได้เอามาแพ็คสบู่แชมพูด้วยนะคะ แชมพูสมุนไพรค่ะ มันเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของช่องอิง Youtube นะคะ ในการที่เราทำสบู่แชมพูสมุนไพรขึ้นมาค่ะ อันดับแรกเราก็ทำใช้เองนะคะ ต่อไปก็มีเพื่อนๆนะคะ อยากใช้ด้วยค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็มาแพ็คค่ะ มาแพ็คอย่างละสามขวดสามขวดค่ะ ซีลแบบศูนย์อากาศนะคะ ฟิตแน่นค่ะ ไม่หกนะคะ ไม่ไม่หกนะคะ ปลอดภัยค่ะ ส่งถึงมือทุกท่านเลยนะคะ ส่งทุกที่ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ มีมีจำหน่ายให้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันค่ะ มารีวิวสบู่แชมพูสมุนไพรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยตลอดไปนะคะ เราก็ส่งทางแคลรี่นะคะ ส่งทางแฟกซ์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ